การพยาบาลไทยนะครับ การดูแลเรื่องสาธารณสุขไทยนะครับ ถือว่าเป็นประเทศระดับต้นๆของโลก มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายเงินหลายหมื่นล้านต่อปี เรื่องของการแพทย์แผนไทย ไม่เป็นเรื่องของการนวด ไม่ว่าเรื่องของการไปทำสปา ผมเองไปสหรัฐอเมริกาสองหนเนี่ยไปพบปะคนไทยที่สหรัฐอเมริกา มีชุมชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่มาหาเราตลอดเวลาแล้วมาเรียกร้อง ก็คือชุมชนที่ทำเกี่ยวเรื่องสปานะครับ นวดแผนไทยนะครับ นวดแผนโบราณนะครับ ซึ่งเขาอยากให้มีการยกระดับ ไม่มีว่าเป็นระบบการสอนไม่แบบเอื้อเขาทางด้านวีซ่า ซึ่งเราก็รับปากเขาเราจะช่วย ของพวกนี้มันเป็นการเอาความสวยงามความดีของประเทศไทยออกไปขายต่างประเทศ เขาติดใจเขาก็จะกลับมาประเทศไทย แล้วก็สามารถมาใช้จ่ายเงินได้อย่างสูงขึ้น รัฐบาลก็ต้องดูแลทางด้าน license ให้ดี ต้องดูแลทางด้านความปลอดภัยให้ดีนะครับ ต้องดูแลทางด้านครูฝึกให้ดี ให้มีมาตรฐาน จะมีการผลักดันเรื่องยกระดับ 30 บาทนำร่องไปแล้วท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนำร่องไปเรียบร้อยแล้วว่า 30 บาทรักษาทุกที่ จะมีการยกระดับระบบ AI ซึ่งจะเชื่อมต่อทุกๆ ภาคส่วนเข้าด้วยกัน เพิ่มบุคลากรการแพทย์ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆ ที่รัฐบาลนี่ใส่ใจแล้วก็ work กับทางทุกๆ ภาคส่วนที่เราจะส่งเสริมเรื่อง medical hub ให้เป็นจริงแล้วก็ไม่มีปัญหาในทุกๆมิติครับ